ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็จะมาจัดอันดับของเหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่ เหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่จะผลิตตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญสิบบาท จะเป็นโลหะสองสี สีเงินและสีอลูมิเนียมบรอนซ์หรือสีทองเหลือง มีความโตของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ทางด้านวงขอบเป็นแบบเฟืองสลับเรียบ สี่เหรียญสี่อันดับของเหรียญพระเศียรใหญ่ที่ผลิตน้อยและมีราคา อันดับที่สี่ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ ห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสาม เหรียญ เป็นเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหรียญนี้ผลิตขึ้นมามาก แต่พบเจอได้น้อย อันดับที่สาม จำนวนการผลิตอยู่ที่ สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อันดับที่สอง เหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สามล้านเหรียญ และอันดับที่หนึ่ง จำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพัน เหรียญ เป็นเหรียญของปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของเหรียญผลิตน้อย และมีราคาซื้อขาย เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะพบเจอได้น้อยในชีวิตประจำวัน และสำหรับคลิปนี้ทางช่องเปิดรับซื้อเหรียญสิบบาทปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นเหรียญปกติแบบพระเศียรกลับทั่วไปในราคา หนึ่งร้อยเหรียญ สองพันห้าร้อย บาท ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ